และนี่ก็คือมือถือตัวแรกที่ Samsung ปล่อยออกมาในปี 2021 นี้ Galaxy A32 ครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่ๆน้องๆทุกคนวันนี้นะครับเซอร์นะครับก็อยากจะมาอัปเดตทุกคนนะครับเกี่ยวกับสาวกของเจ้า Samsung นะครับเจ้า Samsung Galaxy A32 เนี่ยตอนนี้เนี่ยก็มี leak นะครับแล้วก็ข้อมูลล่าสุดเลยเนี่ยหลุดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะใส่ข้อมูลทุกอย่างเนี่ยเอาไว้ตรงนี้นะครับเผื่อเวลาที่ทุกคนจะมากด pause แล้วก็กลับมาย้อนอ่านกันได้อีกทีหนึ่งก็คือหลังจากที่เราเนี่ยรอนะครับเจ้าตัวหน้าตาของเจ้าตัว Samsung ว่าเฮ้ยเมื่อไหร่เขาจะเปลี่ยนดีไซน์สักทีเนี่ยตอนนี้เนี่ยเจ้าตัว Galaxy A32 เนี่ยก็ออกมาเรียบร้อยแล้วเป็น Official Render เลยนะครับถ้าเกิดว่าเราสังเกตดูดีๆเนี่ยด้านหลังเนี่ยน่าสนใจมากคือจะไม่มี Camera Bump นะครับเหมือนเจ้าตัว Galaxy S20 Ultra ต่างๆเนี่ยที่รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเหมือนด้านหลังเนี่ย กล้องนี่มันค่อนข้างที่จะหนามากๆเลยนะครับแต่ว่าในรอบนี้เนี่ยเขาการดีไซน์ของเขาเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆแล้วก็เจ้ารุ่น A32 ตัวนี้เนี่ยจะเป็นมือถือ 5G ของ Samsung ที่ถูกที่สุดนะครับแล้วก็เชื่อว่าตัวนี้เนี่ยจะขายดีเทน้ำเทท่าเลยเพราะว่าทาง ค่ายคู่แข่งเนี่ยอย่างค่ายผลไม้เนี่ยก็ยังไม่มีมือถือ 5G ราคาประหยัดออกมาสู้เหมือนกัน เมื่อพูดถึงเรื่องด้านหลังแล้วเนี่ยนะครับเราจะไม่พูดถึงเรื่องกล้องไม่ได้นะครับดีไซน์ของกล้องเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับเพราะว่ารอบๆเจ้าตัวเลนส์กล้องเนี่ยก็มีการใช้เทคโนโลยี color coated นะครับเวลาที่โดนแสงไฟเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนสีนะครับตรงนี้ถือว่าสวยมากแล้วก็ส่วนกล้องเนี่ยมีมาด้วยกันถึง4ตัวด้วยกันนะครับตรงนี้เนี่ยมีการระบุมาว่าเจ้าตัวกล้องเนี่ยจะใส่ เซ็นเซอร์ 48 ล้านเมกะพิกเซลนะครับแล้วก็มี Ultra Wide แล้วก็เป็น Telephoto ตัวสุดท้ายเนี่ยคาดว่าจะเป็นเจ้าตัว Macro Lens นะครับแล้วก็เจ้าตัว LED Flash เนี่ยก็วาง การวางเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยทีเดียวนะครับส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็นเจ้าตัว พลาสติกหรือว่าเป็น plastic back นะครับซึ่งมันก็เหมาะสมที่จะเป็นเจ้าตัวนี้อยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นเหมือนเขาเรียกว่า budget smartphone นะครับเป็นมือถือราคาประหยัดซึ่งสเปคค่อนข้างที่จะดีทีเดียว แล้วก็เราก็จะมาพูดถึงเรื่องด้านหน้ากันบ้างนะครับเรื่อง front screen ด้านหน้าเนี่ย 6.5 นิ้วนะครับตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าดูดีๆเนี่ย bezel นะครับหรือว่าขอบของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะหนาพอสมควรเลยโดยเฉพาะด้านล่างนะครับแล้วก็เจ้าตัวกล้องหน้าเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆเป็นดีไซน์นะครับเป็น Infinity V นะครับไม่ใช่ Infinity U แล้วตัวนี้จะใช้ชื่อว่า Infinity V นะครับซึ่ง คือผมคิดว่ามันเป็นดีไซน์ที่ค่อนข้างที่ จะเก่าไปนิดนึงนะครับ แล้วก็มีการคาดการณ์กันว่าเจ้าตัวดีไซน์ตัวนี้เนี่ย อาจจะเป็นดีไซน์นะครับของเจ้าตัว Galaxy A52 แล้วก็ Galaxy A72 ในรุ่นต่อไปก็เป็นได้ ซึ่งถ้าเป็นจริงๆเนี่ยผมคิดว่า คือด้านหลังอ่ะผมไม่มีปัญหากับมันเลยนะครับ แต่ว่าด้านหน้าเนี่ยถ้าเกิดว่าเปลี่ยนดีไซน์ให้มันเก๋ไก๋กว่านี้อีกนิดนึงเนี่ยก็น่าจะดีกว่านี้ ส่วนความเป็นไปได้นะครับที่เจ้าตัว A52 แล้วก็ A72 เนี่ยจะใช้ดีไซน์เดียวกับเจ้าตัว Galaxy A32 เนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปนะครับในรุ่น Galaxy A Series ต่างๆเนี่ยเวลาที่เขาออก ซีรีส์ตัวนี้มาตัวหนึ่งเนี่ยส่วนมากเนี่ยหน้าตาจะคล้ายๆ ละม้ายคล้ายคลึงกันหมดเลยนะครับ ฉะนั้นคือ ส่วนตัวผมเองเนี่ยอยากจะให้มีการเปลี่ยนดีไซน์ด้านหน้านิดนึงกล้องหลังเนี่ยผมไม่ค่อยมีปัญหาอยู่แล้ว ผมคิดว่าค่อนข้างที่จะชอบดีไซน์แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ไม่มีพวก camera bump ที่เวลาเราสามารถไม่ใส่วางกับพื้นเนี่ย มันจะไม่มีการเหมือนสั่นไปสั่นมาอะไรเงี้ยไม่มีการที่แบบ เข้าใจใช่ไหมนะครับ ก็ ทุกคนเนี่ย คิดว่าเจ้าตัว Galaxy A32 เนี่ยน่าสนใจมากแค่ไหนเนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันมาพูดคุยกันได้นะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยก็อยากจะรอดู ดีไซน์จริงๆของเจ้าตัว A52 กับ A72 ก่อนตัดสินใจซื้อนะครับ เพราะว่าตัวนี้ถือว่าราคา น่าจะถูกที่สุดในรุ่นของ Samsung 5G ตอนนี้นะครับ ก็วันนี้เป็นข้อมูลทั้งหมดถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้าวันนี้เสือเสือเสือนะครับ ก็ขอลาทุกคนไปก่อน อย่าลืมใส่หน้ากากด้วยแล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe